สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน MeeOyนะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลวันไหว้พระจันทร์แล้วนะคะ MeeOyจะมาชวนทำบัวหิมะแฟนซีรูปปลาไส้เม็ดบัวกวน ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตาม MeeOyได้เลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีเม็ดบัวกวนสำหรับทำไส้ ปั้นเป็นก้อนกลมๆสามสิบลูก ลูกละยี่สิบกรัม นมสดรสจืด สามร้อยกรัม แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยกรัม ไว้สำหรับทำเป็นแป้งนวล แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยกรัม เช่นกันค่ะ อันนี้ไว้สำหรับทำขนมบัวหิมะ แป้งข้าวเจ้า เจ็ดสิบ กรัม น้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งร้อยกรัม ผงโกโก้ ครึ่งช้อนชา ผงสตรอเบอรี่ ครึ่งช้อนชา ผงชาเขียว ครึ่งช้อนชา แป้งตั้งหมี่ สามสิบ กรัม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ยี่สิบ กรัม พิมพ์สำหรับทำขนมไหว้พระจันทร์ขนาด ห้าสิบ กรัม แป้งและน้ำมันนิดหน่อยสำหรับทาภาชนะเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนแรกMeeOyจะผัดข้าวเหนียวในส่วนที่ทำเป็นแป้งนวล หนึ่งร้อย กรัม โดยใช้ไฟอ่อน MeeOyจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งข้าวเหนียวสุกเป็นสีเหลืองอ่อน ใช้เวลาในการผัดประมาณ ห้าถึงแปด นาที หลังจากที่แป้งข้าวเหนียวเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ MeeOyปิดไฟตักใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ขั้นตอนต่อไปMeeOyจะร่อนแป้งทั้งสามตัวนะคะ มีแป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า เจ็ดสิบ กรัม แป้งตั้งหมี่ สามสิบ กรัม หลังจากนั้นทำการร่อนแป้งทั้งสามอย่างลงไปในอ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งร้อย กรัม MeeOyทำการร่อนน้ำตาลไอซิ่งด้วยนะคะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ยี่สิบ กรัม ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสามารถใช้น้ำมันพืชได้นะคะ เติมนมสดรสจืด สามร้อย กรัม คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันและแป้งละลายดีไม่เป็นเม็ด หลังจากนั้นพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปMeeOyจะทาน้ำมัน MeeOyใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ทาบางๆให้ทั่วภาชนะเพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนผสมของแป้งติดนะคะ ท่านผู้ชมสามารถใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถทนความร้อนได้ค่ะ หลังจากนั้นเทส่วนผสมของแป้งที่พักเมื่อสักครู่ แต่ต้องกรองส่วนผสมของแป้งนะคะ เพื่อให้แป้งมีความเนียนและสะอาดค่ะ เมื่อกรองส่วนผสมของแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOy จะนำไปนึ่ง โดยใช้ไฟแรง ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที หลังจาก สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที ปิดไฟค่ะ และพักทิ้งไว้ให้เย็น หลังจากที่เย็นตัวลงแล้ว แบ่งออกเป็นสี่ส่วน MeeOy กะเอานะคะ และตักส่วนแรก ส่วนแรก MeeOy จะทำเป็นสีขาวนะคะ ห่อพลาสติกเอาไว้ก่อนค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้ง ส่วนที่สอง MeeOy เติมผงสตรอเบอรี่ ครึ่งช้อนชา และทำการนวดแป้งกับผงสตรอเบอรี่ให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน MeeOy แนะนำให้ใช้ไม้พายซิลิโคนในการนวดนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดมือให้เลอะเทอะนะคะ หลังจากที่นวดจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว และพลาสติกและพักทิ้งไว้ ต่อไปเป็นแป้งของส่วนที่สาม ผสมกับผงชาเขียว ครึ่งช้อนชา และทำการนวดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นแรปพลาสติกและพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ แป้งส่วนที่สี่หรือส่วนสุดท้ายนะคะ MeeOy เติมผงโกโก้ครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นทำการนวดส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว MeeOy แรปพลาสติกและพักทิ้งไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการชั่งแป้งแต่ละสีให้ได้ลูกละ ยี่สิบ กรัม ให้ท่านผู้ชมหาผ้าหรือพลาสติกคลุมแป้งที่ชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้ง หลังจากนั้นให้นำแป้งสีใดก่อนก็ได้นะคะ มาทำแป้งให้แบน และวางไส้เม็ดบัวกวนไว้ตรงกลาง และทำการห่อปิดแป้งให้สนิท และปั้นให้เป็นลูกกลมๆตามภาพในวิดีโอเลยค่ะเมื่อห่อแป้งสนิทและปั้นเป็นลูกกลมๆเรียบร้อยแล้ว MeeOy จะนำไปคลุกกับแป้งนวล ซึ่งเป็นแป้งข้าวเหนียวที่ MeeOy ทำการผัดจนสุกเป็นสีเหลืองอ่อน หลังจากที่ MeeOy ทำการคลุกจนทั่วลูกแล้วนะคะ MeeOy ใส่แม่พิมพ์ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆทำการกดขนมบัวหิมะให้ทั่วแม่พิมพ์ เพื่อให้ได้ลายออกมาสวยและชัดเจนค่ะหลังจากนั้น MeeOy จะนำไปกดลงบนถาดที่มีกระดาษรองอบรองอยู่นะคะ ให้ท่านผู้ชมหาผ้าหรือพลาสติกคลุมขนมบัวหิมะนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมบัวหิมะแห้งค่ะ หลังจากนั้น MeeOy จะทำการห่อแบบนี้นะคะ จนหมดครบ สามสิบ ลูกเลยค่ะไส้เม็ดบัวกวนเป็นสูตรที่ MeeOy ได้ทำเอง ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจ MeeOy จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่าง สามารถเข้าไปรับชมได้เลยค่ะที่ MeeOy ใช้แม่พิมพ์เป็นรูปปลา เพราะว่าคนจีนมีความเชื่อว่าปลาเป็นสัตว์มงคล เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง ความสมบูรณ์ และความยั่งยืนนะคะ ไม่ใช่แค่มีความหมายดีนะคะ เวลาทำออกมาเป็นรูปตัวปลาแล้ว จะมีความน่ารัก น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ หลังจากที่ทำครบ สามสิบ ชิ้นแล้ว MeeOy ปัดแป้งในส่วนที่เกินออกบางส่วนนะคะ โดยการใช้แปรงค่อยๆปัดเพื่อไม่ให้ลวดลายของตัวปลาจางหายไป เมื่อปัดแป้งออกเป็นบางส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดใส่กล่องเตรียมพร้อมที่จะนำไปไหว้หรือจัดเป็นของฝากหรือของขวัญให้กับคนที่ท่านผู้ชมรัก หรือจะทำเก็บไว้ทานเองก็ได้นะคะบัวหิมะในสูตรนี้นะคะ จะมีความนุ่มหวานกำลังดี ถ้าหากท่านผู้ชมชอบฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ